เลขมงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 ธันวาคม 2567 จะเป็นเลขอะไร ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะฮะเผื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณ ให้ดูเอาเอง น่าจะดีที่สุด เห็นชัดนะครับที่ปลายนิ้วผมชี้ คุณเห็นเป็นเลขอะไรเอาตามที่เห็นเลยนะ คุณจะเรียงจากบนลงล่างหรือจากล่างขึ้นบน หรือจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมาก็ได้นะครับ บางคนมีเคล็ดลับเอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตร ถอดสมการอะไรอีกก็ตามใจนะ และจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ก็สุดแท้แต่นะครับเดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันเลยนะครับ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม หรือเลขอะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้มาใช้ ถ้าสนใจก็